สวัสดีครับ เรื่องของการให้หรือทานเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่เราทำกันบ่อยๆ จนเหมือนจะคุ้นเคยกันดี แต่เคยเอะใจหรือสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ แค่เราให้ของไปเนี่ย ผลที่ได้มันเหมือนหรือต่างกันยังไง หรือว่าทำแบบไหนถึงจะเรียกว่าให้ได้ถูกต้อง ให้ได้ผลดีจริง ๆ ตามหลักคำสอน
ใช่ค่ะ เรื่องทานในพุทธศาสนานี่มองเผินๆเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆ แล้วมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่การยื่นของให้กันเยอะเลยค่ะ มันเกี่ยวกับตั้งแต่ใจของเราเองตอนที่คิดจะให้ ขณะที่ให้ แล้วก็หลังจากให้ไปแล้วด้วย แล้วก็ยังเกี่ยวกับคุณธรรมของผู้รับด้วยนะคะ รวมถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาในระยะยาว ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ที่เราจะคุยกันวันนี้
ครับ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกมาคุยหาแก่นแท้ของเรื่องทานจากในพระสูตรกันเลยนะครับ เพื่ออะไรการให้ครั้งต่อๆไปของเราเนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งขึ้น ได้ประโยชน์เต็มที่ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็กับคนอื่นๆด้วย เริ่มกันที่จุดที่ผมว่าน่าจะสำคัญที่สุดเลยไหมครับ คือเรื่องของใจหรือเจตนาของเราตอนที่ให้นะครับ
ได้เลยค่ะ หัวใจหลักของการให้ทานเลยนะคะ ก็คือเจตนานี่แหละค่ะ จริงๆ มีพระสูตรหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือพระสารีบุตรท่านเคยทูลถามพระพุทธเจ้าไว้นะคะว่า การให้แบบไหนที่เรียกว่ามีผลมาก แต่ว่าอานิสงส์ที่ได้อาจจะยังไม่สุดยังไม่เต็มที่ แล้วก็การให้แบบไหนที่เรียกว่าได้ทั้งผลมาก แล้วก็มีอานิสงส์มากจริงๆ คือได้แบบเต็มๆเลย
โห มีแบ่งแบบนี้ด้วยเหรอครับ ผลมากแต่อานิสงส์อาจจะยังไม่สุด อันนี้หมายถึงว่ายังไงนะครับ ฟังดูน่าสนใจ
ค่ะ คืออธิบายง่าย ๆนะคะ การให้ประเภทแรกเนี่ยก็คือการให้ที่ยังหวังผลตอบแทนอยู่ เช่น ให้เพราะอยากได้บุญเยอะๆ จะได้ไปเกิดในที่ที่ดีๆ สวยๆ รวยๆ ในชาติหน้า หรือแม้กระทั่งหวังว่าจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นต่างๆ ตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ยามา ดุสิต นิมมานรดี ไปจนถึงชั้นสูงสุดคือปรินิมิตวสวดีนะคะ การให้แบบนี้นะคะ แม้ว่าจะได้ผลดีจริง ๆนะคะ ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีตามที่หวังไว้ แต่ว่าพอหมดกำลังบุญตรงนั้นเมื่อไหร่ ก็ยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอยู่ดี ท่านก็เลยเรียกว่าเป็นผู้ยังต้องกลับมาค่ะ คือยังต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ กลับมาเจอทุกข์อีก
โอ้โห ครับครับผมนึกว่าการให้โดยหวังบุญหวังผลดีๆ นี่คือสุดยอดแล้วซะอีกแล้วเนี่ย แล้วแบบไหนล่ะครับ ที่เรียกว่าให้แล้วมีอานิสงส์มากๆ แบบที่ว่าถึงขั้นที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเลย
ค่ะ อันเนี้ยคือการให้ที่ต้องบอกว่าพลิกมุมมองไปเลยค่ะ เป็นการให้โดยที่เราไม่ยึดติดในผลของทานนั้นๆ ไม่ใช่ให้เพื่อแบบว่าสะสมแต้มบุญ ไม่ใช่ให้ตามๆกันไป หรือให้เพราะแค่รู้สึกสงสารอย่างเดียว แต่เป็นการให้โดยที่เราเห็นว่าการให้นี้เป็นเครื่องประดับจิต เป็นเครื่องปรุงแต่งจิต อันนี้เป็นศัพท์ในพระสูตรเลยนะคะ จิตตาลังการัง จิตตปริคารัง คือให้เพื่อขัดเกลาใจเราเอง ให้มันสะอาดขึ้น ให้มันเบาสบายขึ้น ให้มันสละความตระหนี่ความยึดมั่นถือมั่นออกไป การให้ด้วยเจตนาแบบนี้นะคะ แบบที่มุ่งพัฒนายกระดับจิตใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะนำไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีก คือถึงขั้นพรหมโลกได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเป็นผู้ต้องกลับมาอีก คือสามารถพ้นจากวัฏฏะสงสารไปได้เลย นี่คือความแตกต่างที่ สำคัญมากๆเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือโฟกัสมันเปลี่ยนไปเลยจากการหวังผลภายนอก มาเป็นการทำงานกับใจตัวเองข้างใน เจตนาเปลี่ยนนี้ผลลัพธ์เปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยนะครับเนี่ย แล้วนอกจากเรื่องของใจหรือเจตนาที่ว่าสำคัญสุดๆแล้วเนี่ย การกระทำตอนที่เราให้แหละครับ แบบว่า ลักษณะของการให้ของที่ให้อะไรพวกนี้ มีส่วนสำคัญด้วยไหมครับว่าต้องทำยังไงถึงจะดี
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ นอกจากเจตนาที่ดีแล้วนะคะ ลักษณะของการให้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย มีหลักที่ท่านเรียกว่า สัปปุริสทาน 8 ประการค่ะ คือเป็นการให้แบบสัตบุรุษหรือคนดีเขาทำกัน ซึ่งมันสะท้อนถึงความใส่ใจ ความละเอียดอ่อนของผู้ให้ หลักๆก็อย่างเช่นนะคะ ข้อแรกคือให้ของที่สะอาด ประณีต ไม่ใช่ให้ของที่เราไม่ต้องการแล้ว ของเหลือเดน อันนี้แสดงถึงความเคารพต่อผู้รับนะคะ ข้อ 2 ให้ตามกาล คือให้ในเวลาที่เหมาะสมที่ผู้รับต้องการหรือมีโอกาสพิเศษ ข้อ 3 ให้ของที่สมควร คือเป็นประโยชน์กับผู้รับจริง ๆ ไม่ใช่ให้สิ่งที่จะไปเบียดเบียนเขาหรือเป็นโทษ ข้อ 4 เลือกให้ คือพิจารณาให้แก่ผู้ที่สมควรรับ ผู้มีศีลธรรม ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กันต่อ ข้อ 5 ให้เนืองนิด คือทำอยู่เสมอๆ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วหายไปเลย ข้อ 6 สำคัญมากคือ ขณะที่ให้เนี่ยจิตใจต้องผ่องใสเลื่อมใส ข้อ 7 ก่อนจะให้ก็ต้องดีใจ เตรียมการด้วยความยินดี และข้อ 8 หลังจากให้ไปแล้วก็ต้องปลื้มใจไม่นิดเสียดาย ทั้งหมด 8 ข้อนี้ล่ะค่ะ ที่จะช่วยเสริมให้ทานนั้นมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีก
โห มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ฟังดูแล้วคือต้องใส่ใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่หยิบยื่นอะไรก็ได้ให้ไป แสดงว่าความบริสุทธิ์ใจ ความตั้งใจดีของผู้ให้เนี่ยสำคัญมากๆ แล้วฝั่งผู้รับล่ะครับ มีผลต่อพลังของทาน หรือผลบุญที่เราจะได้รับด้วยไหมครับ
มีผลอย่างยิ่งเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกองค์ประกอบที่สำคัญมาก ๆ ท่านเรียกว่า ทักษิณาวิสุทธิ คำว่าทักษิณาก็คือทาน ส่วนวิสุทธิก็คือความบริสุทธิ์ หมายถึงความบริสุทธิ์ของทานนั้นๆนะคะ มันจะเกิดขึ้นได้เต็มที่เมื่อองค์ประกอบทั้งสองฝ่ายสมบูรณ์ คือฝั่งผู้ให้ก็มีจิตที่บริสุทธิ์ทั้ง3ขณะอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้ คือก่อนให้ดีใจ ขณะให้เลื่อมใส หลังให้ปลื้มใจไม่เสียดาย และฝั่งผู้รับก็ต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรม เป็นผู้ที่ปราศจากกิเลส หรือกำลังปฏิบัติเพื่อละกิเลส ราคะ โทสะ โมหะอยู่ ท่านเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากค่ะ เหมือนกับว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีเยี่ยม ก็คือทานของเราที่มีเจตนาดี ถ้าเอาไปหว่านลงในเนื้อนาที่ดี ดินดี น้ำดี ก็คือผู้รับที่มีคุณธรรม ผลผลิตที่ได้มันก็ย่อมงอกเงยไพบูลย์ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับชัดเจนเลยครับเป็นภาพที่เห็นชัดมากงั้นคำถามยอดฮิตที่ตามมาเลยครับแบบนี้แล้วเราควรจะให้ทานกับใครดีล่ะครับถึงจะได้ผลมากที่สุดเราเลือกได้ไหมหรือว่าให้ใครก็ได้เหมือนกัน
ค่ะคำถามนี้เจอบ่อยมากๆเลยนะคะ หลักการพื้นฐานที่สุดเลยเนี่ย คือให้กับใครก็ได้ที่เราให้แล้วรู้สึกสบายใจ จิตเราเลื่อมใสศรัทธาอันนั้นถือว่าใช้ได้ในเบื้องต้นนะคะ แต่ถ้าถามลงไปอีกว่า แล้วให้ที่ไหนหรือให้แก่ใครถึงจะได้ผลมากที่สุด อันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงเปรียบเทียบไว้ชัดเจนเลยค่ะ ท่านบอกว่าการให้แก่ผู้ที่มีศีล มีคุณธรรม มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะไล่ไปเรื่อยๆจนครบองค์มรรคเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราเอาพืชไปหว่านลงในนาดีค่ะ ผลที่ได้มันก็ย่อมงอกงามมากมายไพบูลย์ใช่ไหมคะ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไปให้แก่ผู้ที่ไม่มีศีล ไม่มีธรรม เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เหมือนกับการเอาพืชไปหว่านลงในนาเลว คือดินไม่ดี เป็นหิน เป็นทราย หรือมีวัชพืชเยอะ ผลที่ได้มันก็น้อย หรืออาจจะไม่งอกเลยก็ได้ตามสภาพของนานั้นๆนะคะ
ครับผมแสดงว่าคุณภาพหรือคุณธรรมของผู้รับเนี่ยเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆเลยในการที่จะทำให้ทานของเราเกิดผลมากหรือน้อย
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ยิ่งผู้รับมีคุณธรรมสูงเท่าไหร่ ผลของทานที่เราทำไป ก็ยิ่งมีอานิสงส์มากขึ้นเท่านั้นเป็นทวีคูณเลยค่ะ ท่านมีลำดับขั้นบอกไว้เลยนะคะ อย่างเช่น เริ่มตั้งแต่ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานก็ยังได้ผลนะคะ ได้ถึง100เท่าของที่ให้ไป ถ้าให้แก่ปุถุชนหรือคนทั่วไปที่ทุศีลคือไม่มีศีลก็ได้ผลมากขึ้นเป็นพันเท่า ถ้าให้แก่ปุถุชนผู้มีศีลก็ได้ผลเป็นแสนเท่า แล้วถ้าให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมในระดับต่างๆ ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ผู้ปฏิบัติเพื่อโสดาปัตติผล ไปจนถึงพระโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี จนถึงพระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า และสูงสุดเลยคือการถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งผลทานนั้น โอ้โห มากมายมหาศาลจนนับประมาณไม่ได้เลยค่ะ แต่มีข้อน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเรื่องของสังฆทาน
อ๋อ สังฆทานที่เราทำบุญถวายพระ โดยไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ การถวายสังฆทานคือการให้แก่หมู่สงฆ์โดยรวม ถวายเป็นของส่วนกลาง ให้คณะสงฆ์ท่านไปจัดสรรกันเอง ทานแบบนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีอานิสงส์นับไม่ได้ประมาณไม่ได้เลยค่ะ และโดยทั่วไปแล้วถือว่ามีผลอานิสงส์มากกว่าการให้แบบเจาะจงบุคคล หรือที่เรียกว่าปาติปุคลิกทานเสียอีกนะคะ
โห อย่างนี้นี่เองครับ เข้าใจเรื่องสังฆทานชัดเจนขึ้นเยอะเลย ฟังดูแล้วการให้วัตถุสิ่งของ หรือที่เรียกว่าอามิสทานเนี่ย แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย ๆ แต่จริง ๆ มันมีความซับซ้อนแล้วก็รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ทั้งเรื่องเจตนา ลักษณะการให้ คุณภาพผู้รับ แล้ว มีการให้แบบอื่นอีกไหมครับ ที่ให้ผลบุญ หรือมีอานิสงส์ที่เหนือกว่าการให้ข้าวของเงินทองพวกนี้ขึ้นไปอีก
มีแน่นอนค่ะ และเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆด้วย นั่นก็คือธรรมทานค่ะ
ธรรมทาน
ใช่ค่ะ ธรรมทานคือการให้ธรรมะ ให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ให้สติปัญญา ให้แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม หรือแนวทางในการพ้นทุกข์ การให้แบบนี้ พระพุทธเจ้าตรัสยกย่องไว้เลยนะคะว่า สัพพะทานังธรรมทานังชินาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง คือถือว่าเป็นการให้ที่เลิศที่สุด ประเสริฐที่สุด เหนือกว่าการให้วัตถุ หรืออามิสถานทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห การให้ความรู้ให้ปัญญา ให้แนวทางชีวิตที่ดีเนี่ยนะครับ เหนือกว่าการให้วัตถุทั้งหมดเลย สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วมีอะไรที่ อยู่เหนือกว่าหรือให้ผลยิ่งใหญ่กว่าธรรมทานขึ้นไปอีกไหมครับ
มีค่ะ มีอีกค่ะ สิ่งที่ให้ผลมหาศาลยิ่งกว่าธรรมทาน และการให้วัตถุใด ๆ ทั้งปวงเลยนะคะ ก็คือการเจริญเมตตาจิตค่ะ
เมตตาจิต คือการแผ่เมตตาเหรอครับ
ใช่ค่ะ การที่เรามีใจเมตตา ปรารถนาดีต่อผู้อื่น ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่มีประมาณ ไม่มีขอบเขต แค่เรามีจิตที่ประกอบด้วยเมตตาแบบนี้เกิดขึ้น แม้เพียงชั่วเวลาสั้น ๆ นะคะ ท่านเปรียบเทียบไว้ว่า แม้เพียงชั่วขณะรีดนมโค คือแป๊บเดียวจริง ๆ แค่นั้นก็มีอานิสงส์มากกว่าการที่เราไปให้ทานวัตถุยิ่งใหญ่มากมายมหาศาลตลอดทั้งวันทั้งคืนเสียอีกค่ะ
ฮะจริงเหรอครับ แค่เจริญเมตตาปัดเดียวนี่นะ มากกว่าให้ทานทั้งวันเลย
จริงค่ะ เพราะว่าการเจริญเมตตาเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติที่ตัวจิตใจของเราโดยตรงเลยค่ะ เป็นการสร้างคุณธรรม คือความเมตตาให้เกิดขึ้นในใจเราจริง ๆ มันคือการยกระดับจิตใจโดยตรง ซึ่งต่างจากการให้วัตถุที่เป็นการกระทำภายนอก แม้จะมีเจตนาดีก็ตาม แต่การบ่มเพาะคุณธรรมในใจโดยตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ให้ผลมหาศาลที่สุด
โอ้โห วันนี้ได้ความรู้เรื่องทานที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลยครับ สรุปแล้วคือการให้ในมุมมองของพุทธศาสนานี่ มันไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มันเปลี่ยนจากแค่การให้เพื่อหวังผลตอบแทน หรือทำตามๆกันไป สู่การให้เพื่อขัดเกลาเพื่อยกระดับจิตใจของเราเอง แล้วก็ยังชี้ให้เห็นถึงการให้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุเสมอไป อย่างการให้ธรรมะหรือธรรมทาน และที่สุดยอดไปกว่านั้น คือการหันกลับมาฝึกฝนบ่มเพาะคุณธรรมอย่างความเมตตาในใจเราเองนี่แหละ ที่ให้ผลสูงสุด
ถูกต้องเลยค่ะ แก่นแท้ของการให้ทานที่ให้ผลสูงสุดจริง ๆ มันอยู่ที่การเปลี่ยนเจตนานี่แหละค่ะ จากที่เคยให้เพราะอยากได้ ให้เพราะยึดติด มาเป็นการให้เพื่อสละออก เพื่อความเบาสบาย เพื่อความบริสุทธิ์ของจิตใจเราเอง รวมถึงการเห็นคุณค่าของการให้สิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ อย่างธรรมทาน และที่สำคัญที่สุด คือการพัฒนาคุณธรรมภายในใจเราเอง โดยเฉพาะเมตตาภาวนา ซึ่งมีอานิสงส์เหนือกว่าวัตถุภายนอกทั้งปวงเลยค่ะ
ครับผม ชัดเจนมากครับวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็แก่นแท้ของทานได้ครบถ้วนเลย ก็น่าจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า พอเราเข้าใจถึงความแตกต่างของแรงจูงใจ รูปแบบแล้วก็ผลลัพธ์ของการให้ในแบบต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคน เราจะเอาความเข้าใจตรงนี้ไปปรับใช้กับการให้ของเราได้ยังไงบ้าง เพื่อให้ทุกๆ ครั้งที่เราหยิบยื่นอะไรให้ใคร หรือแม้กระทั่งการให้ความรู้ การแผ่เมตตาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำบุญตามประเพณี หรือทำเป็นงั้นๆ แต่ให้มันเป็นการฝึกฝน เป็นการพัฒนาจิตใจของเราให้สูงขึ้นไปพร้อม ๆ กันด้วย
ค่ะ ก็น่าจะเป็นการบ้านให้เรากลับไปทบทวนดูนะคะว่า เราจะยกระดับการให้ของเราจากแค่ระดับวัตถุไปสู่ระดับจิตใจ และการสร้างคุณธรรมภายในได้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับ ก็นับเป็นประเด็นที่น่าจะชวนให้ผู้ฟังได้กลับไปใคร่ครวญกันต่อนะครับว่า นอกจากการให้ทานด้วยวัตถุแล้ว เราจะสามารถฝึกฝนตนเองในการให้ธรรมทาน หรือเจริญเมตตาจิตให้มากขึ้นในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้การดำเนินชีวิตของเรามันนำไปสู่ความเจริญในธรรมอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยให้ความกระจ่างในเรื่องที่ลึกซึ้งนี้ค่ะ
ยินดีครับผม
หวังว่าการคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ